สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ บรรณารักษ์พาเรียนรู้ ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชม แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตอำเภอขุนหาญ ตามไปดูกันเลยครับ
เมืองขุนหาญ ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกับใบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อพระตาตน วัดล้านขวดงามล้น ลือเรื่องเมืองคนดี โพวง เมืองเกษตรงาม สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ผู้คนรักสามัคคี สายทานชีวีหนองกระมัล
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพบกับแหล่งเรียนรู้ชุมชน และก็แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลโพวงนะครับ โดยมีคุณครูรัชตะคำเมืองนะครับ คุณครูประจำสกลระดับตำบลโพวง แล้วก็ ผู้นำชุมชนประจำพื้นที่ตำบลโพวงนะครับ จะพาเรานำเที่ยวแหล่งเรียนรู้ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลโพวง ไปเลยครับ
นี่คือการลงแขกเกี่ยวข้าวของหมู่บ้านจลอง ชาวตำบลโพวง ณวันนี้
นะครับลงแขกเกี่ยวข้าว
อยากวางเลย
ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดแรกก็คือคืออะไรครับคุณครูรัชตะ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติหนองกระมัลครับ
ไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติหนองกระมัล อู่ข้าวอู่น้ำ ชาวตำบลโพวง เดิมเป็นหนองเก็บน้ำในหมู่บ้าน และได้ปรับปรุงหนองไว้ เก็บน้ำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทิวทัศน์ในช่วงเช้าจะสวยงามมาก หนองกระมัลเป็นแหล่งที่นกนานาชนิดได้มาอาศัยและหาอาหารในหนองกระมัลและปั่นจักรยานชมทิวทัศน์ บริเวณหนองกระมัลเราจะมีการปลูกป่าทุกปี เพื่อให้เป็นแหล่งการ รวมต้นไม้นานาชนิด ในอำเภอขุนหาญ
ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กลุ่มทอผ้าสิริลาวา บ้านกำมันพัฒนานะครับ กลุ่มทอผ้าสีลาวานะครับ หรือกลุ่มทอผ้าสิริลาวา บ้านกำมันพัฒนาตำบลโพวงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันครับว่ามีความเป็นมายังไงบ้างไปกันเลยครับ
ครับกลุ่มทอผ้าสิริลาวาบ้านกำมันพัฒนานะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การทอผ้าโดยการใช้สี ลาวาดินภูเขาไฟนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ในการย้อมผ้าสีลาวานะครับ
แหล่งเรียนรู้ในการผลิตผ้าสีลาวาและสีเปลือกทุเรียน มาย้อมโดยใช้เทคนิคเฉพาะทางกลุ่ม คือการนำเอาไม้มงคลเก้าชนิดมาเป็นตัวช่วย มา ให้ผ้ามีสีติดทนนาน แล้วก็มีกลิ่นหอม
อันนี้ก็คือเตาต้ม น้ำย้อมผ้าสีลาวานะครับ เตาต้มสมุนไพรเก้าชนิด เปลือกขนุน เส้นฝ้าย ไม้มงคล เก้าชนิด เส้นไหม ใบยอ สารส้ม ต้นไผ่สีสุก
เป็นเตาอบผ้า ซึ่ง จะมีเตาเล็กอยู่ข้างใน แล้วก็นี่ที่ก่อ ใส่ฟืน ใส่ อัดไป ย้อมเสร็จแล้วก็ตำ
พอย้อมเสร็จแล้วก็จะมาทอ
มาทอมาก่อเป็นผ้า
มาทอเป็น ผ้า สำหรับเอาไปตัดเป็นเสื้ออีกครั้งหนึ่งเป็นกระเป๋า
เป็นเสื้อเป็นกระเป๋า
เป็นหมวก
เป็นหมวกอ่า
นะครับ กี่กระตุกครับนี่ นี่คือผลิตภัณฑ์กระเป๋าจาก
จากลาวา
การย้อมผ้าสีลาวา
ทำจากสีลาวา นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ขั้นตอนคุณนู้น อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อเชิ้ตย้อม จากลาวา
จากดินลาวานะครับ
มีหลายแบบมีหลายสี อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบ
เสื้อตัด
เสื้อตัดแล้วก็
เป็นเสื้อเบญจสี ผ้าเบญจสี
เสื้อเบญจสีซึ่ง ทำจากลาวา
มีสีลาวา
แขนสั้นก็มี
และสีเขียวก็เป็นสีเปลือกทุเรียน การเรียนรู้ การทอผ้า การย้อมผ้าสีลาวา หรือกลุ่มทอผ้าสิริลาวา บ้านกำมันพัฒนา ตำบลโพวง อำเภอขุนหาญ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม แหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยว ที่ได้รับชมไป ท่านผู้ชมคงได้รับความรู้และก็ได้เรียนรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ